สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้พี่นีนากับน้องนิชาจะมากินขนมไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมชั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมเทียน อันนี้ก็จะเป็นขนมตาล อันนี้ก็จะเป็นขนม
ขนมเปี๊ยะ
บะเปี๊ยะนะคะ
ใช่ไหมคะอืม
ใช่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 
แล้วอันนี้ขนมอะไรคะไส้อะไรคะ
อันนี้คือ ไส้
ไส้ประยุกต์ใช่ไหมคะ
ไส้ปลายุไส้ปลายุโอเคนะคะ
อ๋อ โอเคงั้นมาลองชิมกันเลยค่ะ
ใช่วี่ไปกินกันเลย เอาอันนี้ก่อน เดี๋ยวพี่นีนากับน้องนิชาจะกินขนมชั้นก่อนนะคะ
ได้ค่ะให้หม่าม้าชิมด้วยนะคะไหน
ได้ค่ะ
ให้หม่าม้าชิมด้วย
เอาสีเขียวไป ยุบ
อ่าขอบคุณค่ะ
ยัง
ไหนอร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆเลยเจ้า
นิชาอร่อยไหม อร่อยนะ
เดินกลับมากินขนม
ไส้ประยุกต์
ไส้ปลายกกันต่อเลยนะคะ โอเคมองหน้า
ไหนขอดูหน่อยค่ะหน้าตาเป็นไงคะไส้ประยุกต์
แบบนี้ มันมี
ว้าวน่าทานจังเลย
ด้วย
อ่ะน้องนิชา
อยากกินอันนี้ต่อ
เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อนนะคะลูกอ่า
ว้ายทำไมอ่ะ
อ่า
อืมอร่อยไหมมีกะทิ
อร่อยไหมคะ มีกะทิด้วยอืม ไหนให้หม่าม้าลองชิมบ้างสิคะ
ได้เลย
<laughs>
นี่
ไหนชิมอร่อยไหมคะ
อร่อยจริงๆนะ
เค็ม
อร่อยจริงๆนะ
เค็มอ่ะ
เค็มเหรอมันไส้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ข้างในเป็นไส้อะไรคะ
อืมไส้
ไส้หวานหรือเปล่าคะ
ไส้หมูหรือเปล่า
อืมอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยไหมคะน้องนิชา ลองชิมดู
ตรงตรงกะทิมัน
เค็ม
มันเค็มอืม
เค็มๆนิดหนึ่ง
อ้าม อืมนิชามั้งนิชา อร่อยไหมลูก ไหนคำใหญ่ๆหน่อยสิ อ้าม <laughs> ระวังหกค่ะลูก
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปกินขนมต่อไปกันเลยค่ะ ขนมต่อไปเดี๋ยวเรามากินขนมปอเปี๊ยะกันเลยค่ะ
ไหนดูซิขนมปอเปี๊ยะ
อืม
อ๋อมีไส้อะไรนะข้างใน
ใช่อะไรอ่ะ
ไหนดูสิคะ โอ้ลูกใหญ่อืมไส้ถั่วปะคะ
ไม่รู้
ไส้ไข่เค็ม
ทำไมมันมีจังสีเหลือง
กัดเลยค่ะลูกกัดอืม
กินได้
ไหนกัดเลยค่ะกัด
อืม
กัด ง่ำง่ำ
มันมันแบบฝืดคอด้วยนะ เพราะว่ามันแบบ แบบมันมีแป้งอ่ะ
อืมมีไข่เค็มด้วยไหมคะข้างใน
อืม
โอ้ไหนดูไข่เค็มหน่อยค่ะ โอ้โหน่าทานจังเลย
แบบนี้เลยค่ะ <laughs> ดูส
ดูสิคะโอ
ิ ดูใจเค็ม
้ ลูกใหญ่มาก อืม
กินไม่อ้วน
อืม เยี่ยม อร่อยมากเลยค่ะ แล้วอร่อยไหมคะ
อร่อย โอเค เดี๋ยวเราไปกินขนมต่อไปกันเลยค่ะ กินขนมเทียนกันเลยค่ะ นี่นะคะ ว้าว
ไหนดูหน้าตาเป็นไงคะขนมเทียน โอ้ ชาลองกัดดูสิคะลูก ไหนไหนโอ้อืม
อืมอร่อย
อร่อยกินเลยค่ะ
หวาน อร่อยไหมอร่อย
อืม อร่อย
เดี๋ยวเราให้ตัดกล้องกินบ้าง
อ๋อขอบคุณค่ะวางนั้น อร่อยไหมคะไหนลองชิมหน่อยนะ
โอ้
อืม โอเค อร่อยค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเราไปกินขนมต่อไปกันเลยค่ะ
ขนมอะไรคะ
ต่อไปก็คือขนม
ขนม ขนมอะไรคะ ขนมตาล
ใช่ใช่ใช่กินขนมตาล
ไหนดูหน้าตาขนมตาลนี้
อืมเนี่ยตรง
ของโปรดหนูใช่ไหมคะ
ใช่ตรงนี้มันอร่อย
อืมไหนดูสิก็มะพร้าวลูกน้อง
กากป๊าป๊าเคยเอาให้กินใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูชอบทานไหมคะ อ่าลองกินโชว์ดิไหนไหนดูสิโอ้
นี่ <laughs> กินตูด
ค่อยๆกินนะ ไม่ต้องใส่ทั้งชิ้นนะกัด อืมเก่งมาก
ดูนี่รอยกัด
อ๋อจ้ะ อืม อร่อยไหมคะน้องนิชา <laughs> อ่ะไม่เอาอย่างนั้น อืม
ขนมที่นี้นาชอบกินขนม ชั้นมากเลยค่ะ มันอร่อยมากๆ
อืมอร่อยใช่ไหมคะ รสชาติเป็นไงคะหวาน หวานน้อยหวานมาก
ขโมยเกลือ
ขโมย
<laughs> ขโมยไปหมดเลยนะ
ขโมยอัน
ไม่ได้
<laughs>
อันนี้มันต้องแบบมันเป็นชั้นๆ เพื่อนๆไม่เคยกินนะคะเพื่อนๆสามารถไปถือที่ร้านขายขนมไทยทั่วไปได้เลยนะคะ
เย้ อุ๊บ
บ๊ายบายค่ะ
เป็นแผ่นๆกด
อย่าลืมกดไลค์
ก็ ไลค์
กดแชร์
ก็แชร์
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บายบาย